สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ มื้อนี้หวานจากช่องหวานหวาน Channel สิพามาเบิ่งกำแพงเมืองเก่ากำแพงเมืองโบราณค่ะ เมืองเขลางค์นคร ซึ่งมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานกว่า 1,300 ปีจ้ะ เมืองเขลางค์นครนี่มีเวียงอยู่ 3 รุ่นนำกันนะจ๊ะ ซึ่งรุ่นที่ 1ก็มีมาตั้งแต่สมัยหริภุญชัยค่ะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. ประมาณ 1223 ก็ประมาณ 1342 ปีมาแล้วจ้ะ เป็นราชธานีของพระเจ้าอนันยศ โอรสของพระนางจามเทวีแห่งหริภุญชัยจ้ะ รุ่นที่ 2มาต่อขยาย สมัยราชวงศ์มังราย สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1844 ส่วนเวียงรุ่นที่ 3 สร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. 2325 ถึงพ.ศ. 2337 จ้ะ จ้ะ ที่เราเห็นในรูปนี้ก็คือกำแพงเมืองบริเวณประตูม้าจ้ะ ก็คือเป็นทางเข้าบ้านหวานนั่นล่ะ ขี่ผ่านไปผ่านมาแต่โดนแล้ว ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำวิดีโอแล้วก็เว้าประวัติความเป็นมาของกำแพงเมืองรุ่นที่ 1สู่ฟังเนาะจ้ะ ถ้าหากหวานเว้าบ่ถูกหรือว่าเว้าผิดไปประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ จากหลักฐานที่สำรวจพบ จะเห็นว่าแนวทางกำแพงเมืองเขลางค์นครรุ่นที่ 1นี่มีความยาวประมาณ 5.5 กิโลเมตร ความกว้างของฐานกำแพงนี่ประมาณ 8 เมตร แล้วก็ความสูงประมาณ 15 เมตรค่ะ ฐานของกำแพงนี่ก่อจากดิน ด้านบนเป็นอิฐก้อนขนาดใหญ่ กว้างยาวประมาณ 12 คูณ 22 เซนติเมตรจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะจ้ะ แสงมันก็เลยมีแบบว่าบางช่วงมืด บางช่วงสว่างค่ะ เบิ่งเด้อว่าสิพาย่างขึ้นไปบัดนี้ มันอาจสิภาพสั่นๆแหน่เนาะ เพราะว่าเราถ่ายไปนำก็ย่างไปนำ มันก็สั่นๆ ย้อนแยบๆๆ เนี่ย อย่าลายตาเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นบูรณะขึ้นใหม่เด้อจ้ะ กำแพงเมืองตรงนี้ อีหลีแล้วกำแพงเมืองเก่าน่ะ มันเหลือแค่เป็นคือจั่งคูดินธรรมดาจ้ะ แต่นี่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อให้เราได้เห็นได้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือบรรยากาศข้างบนนะคะ เป็นแบบนี้ ย่างไปก็ระวังพร้อม ย้านตก <laughs> ย้านมื่นตกเนาะ มันสูง ด้านหลังอ่ะจะมีคูเมือง เป็นคลองน้ำนะจ๊ะ ตะกี้เพิ่นสิขุดคลองน้ำไว้ตรงนั้นนะคะ ก็สิขุดคลองไว้ตลอดแนวของกำแพงด้านนอกนะคะ เป็นการป้องกันเมืองอีกชั้นหนึ่ง เป็นป้องกันเมืองชั้นนอก สมัยตะกี้เพิ่นสู้กันน่ะ เพิ่นสู้แบบว่าย่างมาเนาะจ้ะ กว่าสิจะข้ามมาหาเฮาได้ก็ต้องผ่านคูเมืองก่อน ผ่านคลองน้ำก่อน แล้วบัดนี้ทหารทางฝั่งเฮาก็สิยืนอยู่เทิงกำแพงนี่ค่ะ สิยืนหรือสิซุ่มอยู่ก็น่าสิซุ่มอยู่นั่นล่ะเนาะ คือจั่งในหนังน่ะที่เฮาเบิ่งค่ะ เพิ่นก็สิซ่อนปืนหรือว่าซ่อนธนูออกไปตามช่องนี่จ้ะ แล้วเพิ่นก็สิแอบอยู่ด้านหลังนะคะ คือจั่งในหนังเนาะ เฮาเห็นจินตนาการว่าสิเป็นแบบจั่งซั้นแหละ สมัยแต่กี้ก็กว่าข้าศึกสิปีนขึ้นมาหาเฮาได้ก็ใช้ความลำบากพอสมควรจ้ะ อันนี้ภาพมองลงไปจากข้างล่างนะคะ ต้นมะขามค่ะข้างล่างน่ะ ต้นมะขามนี่อายุเท่าใดน้อ หวานว่าอายุน่าสิประมาณราวๆพร้อมกำแพงเมืองพู้นละมั้ง หวานว่า ต้นสูงใหญ่แฮงจ้ะ ประมาณสี่คนโอบได้เด้อค่ะเนี่ย มีอยู่นี่ประมาณสามต้นค่ะ ตรงนี้ก็สิร่มรื่นเย็นสบายจ้ะ ส่วนกำแพงเมืองรุ่นที่ 2 กับรุ่นที่ 3 ก็เฮ็ดจากอิฐคือกันจ้ะ แต่ว่ากำแพงเมืองรุ่นที่ 2 ที่ 3 น่ะ มันบ่มีแล้วจ้ะ ก็ถูกประชาชนบุกรุก ใช้เป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ทั่วไปแหน่ แล้วก็รุ่นที่ 3 ก็ถูกเฮ็ดเป็นถนนแหน่เนาะจ้ะ มันก็เลยบ่เหลือให้เห็นแล้ว ที่เหลือให้เห็นให้เบิ่งให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ก็คือกำแพงเมืองรุ่นที่ 1 เนาะค่ะ แต่ว่าก็สมบูรณ์เพียงบางช่วงสั้นๆค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิมืดแล้ว เดี๋ยวหวานสิพาย่างเบิ่งอีกฝั่งทางหนึ่งเนาะจ้ะ ตรงนี้เป็นบริเวณประตูที่เพิ่นเอิ้นว่าประตูม้าค่ะ ย่างก็ต้องค่อยๆย่างค่ะ ย้านมื่นล้ม ไปจ้ะ ไปเบิ่งฝั่งนั้นกันนะคะ
Give it to me like.
I love you.
Give it to me like.
I love you.
Give it to me like.
I love you. Give it to me like. I love you.
จ้าตรงนี้ก็เป็นบริเวณคูเมือง เป็นแนวป้องกันกำแพงเมืองชั้นนอก ขุดไว้กว้าง 8 เมตร ลึกนี่ 5 เมตรจ้าความยาวก็ 5.5 กิโลเมตร ยาวตามแนวกำแพงเมืองเลยจ้ะเพราะว่าขุดไว้รอบนอกกำแพงเมืองค่ะ ทางตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านหวานจ้ะ เดี๋ยวเราสิขี่รถไปเรื่อยๆสิเข้าบ้านแล้วค่ะ มันค่ำแล้ว ปัจจุบันคูเมืองบางส่วนนี่ก็ถูกบุกรุกทำลาย บางที่ก็ถมเฮ็ดสถานที่ส่วนตัวไปหลายแล้วเนาะค่ะ คันเรามองไปหม้องนี้เราสิเห็นตรงป่ากล้วยน่ะจ้ะ เป็นกำแพงเมืองค่ะ กำแพงเมืองเก่ามันสิเห็นร่องรอยเพียงว่าเป็นคล้ายๆเป็นคูขึ้นมาซื่อๆเป็นคูดิน ส่วนตรงนี้ถูกตัดเป็นถนนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย